ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้จบไทยรับประกันเลยครับว่าจะมีแต่คนอยากจะทำงานให้เพื่อนๆแบบให้ใจเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอน ไทยไปนึกถึงนักวิทยาศาสตร์เลื่องชื่อคนหนึ่งครับเป็นนักวิทยาศาสตร์ทางด้านพืชศาสตร์คนนี้ชื่อว่าลูเทอร์เบอร์แบงค์ซึ่งลูเทอร์เบอร์แบงค์เป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวอเมริกาที่วิจัยเรื่องของพืชเขาสามารถที่จะทำให้ต้นกระบองเพชรที่มันมีหนามแหลมๆเพื่อนๆเคยเห็นต้นกระบองเพชรไหมครับมันจะมีหนามแหลมๆออกมาบริเวณต้นเต็มไปหมดเลยแต่ลูเทอร์เบอร์แบงค์สามารถที่จะทำให้ต้นกระบองเพชรไม่มีหนามเขาสามารถทำได้อย่างไรลูเทอร์เบอร์แบงค์เขาใช้หลักของความเมตตาครับในการทำให้ต้นไม้ไม่มีหนามแหลมครับด้วยการที่ลูเทอร์เบอร์แบงค์ทุกๆวันเขาจะมาพูดกับต้นกระบองเพชรว่าเธอไม่ต้องกลัวนะเธอไม่ต้องกลัวว่าจะมีใครมาทำร้ายเธอเดี๋ยวฉันเนี่ยจะปกป้องคุ้มครองเธอเองเขาพูดแบบนี้ซ้ำๆทุกวันด้วยความเมตตาครับก็เลยทำให้ต้นกระบองเพชรที่มีหนามแหลมๆกลับกลายเป็นต้นกระบองเพชรที่ไม่มีหนามเฉยเลยครับซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นแล้วเพื่อนๆสามารถไป search ดูได้ใน Google นะครับชื่อว่าลูเทอร์เบอร์แบงค์ดังนั้นเมื่อเราเอาหลักของความเมตตามาประยุกต์ใช้กับพืชพืชเป็นสิ่งที่ไม่มีจิตใจแต่พืชยังสามารถได้รับความเมตตาได้ดังนั้นมนุษย์เรามีจิตใจแท้ๆก็ย่อมได้รับความเมตตาได้อย่างแน่นอนในเรื่องนี้มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับที่เรียกว่าพระมงคลเทพมุนีท่านได้เคยฝากเอาไว้ว่า ในเรื่องของความเมตตานี้ไม่มีความเมตตาใดจะยิ่งใหญ่เท่ากับความเมตตาของแม่ที่มีให้กับลูกครับถ้าเกิดว่าคนใดก็ตามสามารถที่จะเอาหลักความเมตตานี้ไปใช้กับผู้อื่นทุกๆคนเหมือนแม่รักลูกย่อมสามารถที่จะทำให้คนต่างๆสามารถจะมาทำงานให้กับเราได้อย่างเต็มใจแบบทุ่มเทหัวใจจริงๆครับดังนั้นถ้าเกิดว่าหัวหน้างานผู้นำในองค์กรหรือว่าเจ้าของแบรนด์เจ้าของธุรกิจต่างๆเอาหลักของความเมตตาของแม่ที่มีให้กับลูกไปปรับประยุกต์ใช้กับทีมงานกับการบริหารองค์กรไทยเชื่อเลยว่าจะสามารถที่จะทำให้คนในองค์กรเนี่ยทุ่มเททำงานให้กับเราเนี่ยได้อย่างหมดหัวใจอย่างแน่นอนครับ เป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวอเมริกาที่วิจัยเรื่องของพืชเขาสามารถที่จะทำให้ต้นกระบองเพชรนะครับที่มันมีแหนมล้ำละที่มันมีแหนมล้ำละที่มันมีหนามแหลมๆเพื่อน